เมืองพระรถเมรีพนัสนิคม ชื่นชมธรรมชาติบ่อทอง คลองหลวงรัชโรธรเกาะจันทร์ สร้างสรรค์เขตอุตสาหกรรมพานทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ถนนสายพนัสนิคม ทุ่งเหียง ตำบลบ้านช้าง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีภารกิจประสาน ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้กับประชากรวัยเรียน ในเขตอำเภอพนัสนิคม อำเภอพานทอง อำเภอบ่อทอง และอำเภอเกาะจันทร์จำนวน 112 โรงเรียน แบ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 48 โรงเรียน ขนาดกลาง 57 โรงเรียน ขนาดใหญ่ 6 โรงเรียน และขนาดใหญ่พิเศษจำนวน 1 โรงเรียน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 25,693 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 1,365 คน บุคลากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 53 คน ภายใต้การบริหารของนายอดุลจันฝาง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 และทีมงาน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายธราทิพย์วงแก้ว นางสาวสุรัชดาภูรับพา นายนุกูลชราศรีและผู้อำนวยการกลุ่ม นางอัมพาไม้งาม ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายอัครกฤษเชยชิด ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางสาวธนสรดีศรีผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นางพันนภาโกศรีผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางสุธาทิพย์วิริยะเกษามงคล ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาววรรณาจิตศิลป์ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวสว่างจันทุมมี ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายสุทธิรักษ์สมอ่อน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นางกัญจนาเทพสัตรา ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน และนายประยุทธ์ศรีบุญเรือง ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียน เรียนดีมีความสุข ด้วยค่านิยม ชน to Core Value มุ่งมั่นพัฒนาการเรียนรู้ ควบคู่ความสุขทั้งกายใจ ก้าวไปกับองค์กรที่มีชีวิต สร้างมิตรสร้างเครือข่าย ร่วมมือร่วมใจแล้วไปด้วยกัน พร้อมขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา ด้วยนวัตกรรม ชน 2D Model C. Context การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม H. High Tech พร้อมเทคโนโลยีทันสมัย O. Oneness มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน N. Network ประสานสัมพันธ์เครือข่าย 2. 2 หลักการบริหารจัดการได้แก่ หลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง D. Development การขับเคลื่อนพัฒนาตามวงจรคุณภาพ Deming Cycle สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้น และนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win สพฐ ดังนี้ มุ่งพัฒนาการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ เพื่อความมั่นคงของชีวิต น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้วยกิจกรรมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยจัดกิจกรรมให้บุคลากรทุกคนในสำนักงานเขต เข้าร่วมกิจกรรม รวมพลังสรรสร้างมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต และรวมพลังจิตอาสาทำความดี ส่งเสริมให้สถานศึกษาขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติทั้ง 4 ด้านอย่างเป็นรูปธรรม และมีสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนจนเป็นที่ยอมรับ ส่งเสริมให้สถานศึกษาขับเคลื่อนกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ ทันสมัย ด้วยโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โดยโครงการขับเคลื่อนงานพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย และพัฒนาครูผู้สอนภาษาไทย ให้มีนวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน และสร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียนอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ด้วยการสร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือ เพื่อพัฒนาความรู้ เจตคติ และทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ มีการจัดตั้งโรงเรียนศูนย์การจัดการเรียนรวมของสำนักงานเขตพื้นที่ครอบคลุม 4 อำเภอ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ coding STEM Education พัฒนาทักษะกีฬาและกรีฑาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา สร้างภูมิคุ้มกันผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ไม่ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา และโครงการของสำนักงานเขต ได้แก่ โครงการเยี่ยมถึงเรือนเยือนถึงบ้าน โครงการกีฬาสัญจรระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โครงการเงินช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 กองทุนสงเคราะห์ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและลูกจ้าง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะครบทุกด้าน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างและใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ในระบบดิจิทัล ภายใต้คอนเซปต์ Anywhere Anytime
ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล ตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา มีความใส่ใจการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โดยมีเงินกองทุน 31 ล้านเศษ ส่งเสริมการจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้วยการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ DLTV DLIT OBEC Content Center และสื่อดิจิทัลอื่นๆ ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ผ่านอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะ โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน โดยจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน เสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โดยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการทักษะอาชีพ ให้นักเรียนได้มีทักษะที่จำเป็น และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 มุ่งจัดการศึกษาเรียนดีมีความสุข เพื่อพัฒนาศักยภาพของคนในทุกช่วงวัย ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีวินัย มีทักษะชีวิต มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ ภายใต้แนวทางการทำงาน ร่วมมือร่วมใจแล้วไปด้วยกัน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา